โรคใบร่วงชนิดใหม่ มันเกิดจากอะไรนะครับ และสามารถแก้ปัญหาได้อย่างไร
โดสมอบรู้
เกษตรกรทั่วไปนะครับ ตอนนี้ที่ประสบปัญหาเรื่องโรคใบร่วงเนี่ยนะครับเขาก็จะมองไปที่สารเคมีนะครับแต่ปรากฏว่าสารเคมีในท้องตลาดเนี่ยนะครับไม่สามารถแก้ปัญหาได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกรมวิชาการหรือว่ากยทเนี่ยนะครับก็หาวิธีใหม่ก็คือใช้สารชีวพันธุ์ นะครับเป็นใช้จุลินทรีย์นะครับมาปราบเชื้อรานะครับแต่ก็ยังไม่ได้ผลนะครับ ผลิตภัณฑ์ของโดสนะครับสามารถตอบโจทย์นะครับสามารถแก้ไขปัญหาโรคใบร่วงในยางพาราได้ 100% ครับจากการใช้จริงในแปลงจริงนะครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับในรอบ 6 ปีที่ผ่านมานะครับแปลงใดนะครับถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของโดสเนี่ยจะไม่เป็นโรคนี้เลยครับไม่เป็นเลยครับแต่แปลงที่ไม่ได้ใช้ที่อยู่ข้างๆเนี่ยเป็นโรคใบร่วงเกือบหมดเลย เพราะฉะนั้นสามารถสรุปได้ว่านะครับผลิตภัณฑ์ของโดสเนี่ยสามารถแก้ปัญหาโรคใบร่วงได้ 100% พี่น้องหันมาใช้โดสได้เลยครับ